แล้วที่ ufriend เรามีถึง สิบเจ็ด สาขาทั่วไทย ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะคะ อยากได้ ไอโฟน รุ่นไหน สีอะไร จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือทักแชทมาได้เลยนะคะ